ครับก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่าน ไปทำการเปลี่ยนโอริงปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเปลี่ยนโอริงปั๊มติ๊กของเดิมนะครับเขาตัดใส่มานะครับทำให้เกิดอาการน้ำมันรั่วนะครับเมื่อเราเติมน้ำมันเต็มถังในเคสนี้นะครับเราจะใส่เป็นโอริงปั๊มติ๊กของเวฟร้อยสิบไอตัวเก่านะจะใส่ง่ายกว่าเวฟร้อยสิบไอตัวใหม่นะย้ำนะครับโอริงปั๊มติ๊กเนี่ยเน้นไปที่ของเวฟร้อยสิบไอตัวเก่านะจะใส่ง่ายกว่านะครับทุกท่านนะ เทคนิควิธีการใส่อันดับแรกเอาจาระบีมาทาก่อนเด้อพี่น้องเด้อทาจาระบีเข้าไปนวดเข้าไปครับหลังจากนวดจาระบีแล้วเราก็ไปคล้องเข้ากับตัวปั๊ม เราจะคล้องด้านบนหรือคล้องด้านล่างก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะอันนี้มันเป็นสูตรของทางร้านนะเราจะโอริงเราจะโอริงมาใส่ตรงคอปั๊มนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ถังน้ำมันนะอ่าอันนี้ก็เป็นสูตรของใครของมันก็แล้วกันนะครับบางท่านอาจจะเอาวางลงไปที่ถังน้ำมันบางท่านอาจจะเอาโอริงไปวางที่ปากถังน้ำมันแล้วค่อยทำการประกอบปั๊มเข้า อันนี้ก็เป็นสูตรใครสูตรมันก็แล้วกันนะครับบางท่านอาจจะเอา โอริงนะครับไปทาน้ำมันก็ได้นะครับบางท่านอาจจะเอาไปตากแดดให้มันร้อนก็แล้วแต่นะครับทีนี้เมื่อเราใส่เข้าไปเราก็ดันลงทีละมุมทีละมุมนะครับใช้ตัวทีดันลงทีละมุมแบบนี้นะครับมันจะลงไปง่ายๆกันเลยนะครับง่ายๆเลยนะไม่มีอะไรยากนะครับที่เหลือก็เป็นการใส่น็อตอ่ายึดนะครับในช่วงที่เราใส่น็อตยึดนี้ให้ระวังนะครับให้ระวังนะถ้ามันลงไปไม่สุดมันจะดีดขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันลงไปสุดเบ้าแล้วนะครับถึงบ่ามันแล้วมันจะไม่ดีดขึ้นมาอันนี้ให้เรารับทราบตามนี้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกท่านนะสำหรับการใส่โอริงปั๊มติ๊กนะครับ โดยมากนะครับโดยมากแล้วเวลาที่เราถอดปั๊มติ๊กออกมาเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าให้ซื้อนะครับให้ซื้อโอริงปั๊มติ๊กมารอเลยถ้าหากว่าเราจะทำการถอดปั๊มแต่ในขั้นตอนของการสั่งซื้อนั้นแนะนำเป็นของเวฟร้อยสิบไอตัวเก่าตัวเล็กนะอ่าจะใส่ง่ายกว่านะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้เมื่อ เราจะใช้โอริงตัวเก่าสมมุติว่าเราถอดออกมากรณีฉุกเฉินจำเป็นนะครับเราจะใช้โอริงตัวเก่าแนะนำอย่างหนึ่งเลยว่าว่าถอดออกมาปั๊บล้างน้ำให้สะอาดนะครับล้างน้ำให้สะอาดนะครับจับแช่ตู้เย็นเลยแช่ฟิตเลยนะครับบางทีมันอาจจะหดตัว มันอาจจะใส่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ได้ทุกเคสทุกครั้งเสมอไปนะครับ มันเป็นบางเคสนะ บางเคสเอาทิ้งไว้สักหนึ่งคืนเนี่ยนะครับ มันคืนสภาพนะ แต่คุณต้องล้างน้ำอ่าย้ำน้ำยาล้างจานผงซักฟอกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นหรือว่าเอาทิ้งไว้ให้มันหดตัวประมาณหนึ่งคืนนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มันก็เป็นสูตรของทางร้านอีกเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี